มาก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่การรีวิวสกินใหม่ของแม่นกที่ผมเห็นครั้งแรกแล้วแบบกดซื้อแทบทันทีเลย เพราะว่ามันสวยมากๆเลยสกินเนี่ยแถมเรายังสามารถแบบใส่แยกเซตได้อีกต่างหากนะคือแบบ ซื้อมาทีที่คือแบบยังคุ้มค่ามากๆ ด้วยดีไซน์ของสกินนี้เนี่ยออกแบบมาได้แบบสุดยอดมากทั้งปีกเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็สีสันต่างๆของสกินนี้คือมันลงตัวแบบแปลกๆอ่ะดูดิไม่ให้ซื้อได้ยังไงล่ะดูแบบโอ้โหโคตรเท่โอเคผมก็ไม่พูดมาแล้วเราไปดูในเกมกันดีก่อนนะว่าสกินที่มันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวไป let's go dude โอ้โหแล้วตัวละครมันเข้ากระดานญี่ปุ่นอันนี้ไหมเนี่ย อ่าขอเช็คคนก่อน เจอปะ โอ้โหเช็คสองเครื่องเจอทั้งสองเครื่องเลย อันนี้คือเซอร์เกิดแยกกันหมดเลยนะเราน่าจะแบบ ค่อนข้างที่จะแย่หนักมากตอนนี้ปราบโอ้โหสลัดทันพอดีด้วย ก็คือถ้าเกิดเราจะให้แบบเขาโดนนกก็คือต้องแบบเนี่ยหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยไม่งั้นคือไม่โดนน่ะ มาเพื่อนจะฉีกไปไหนต่อ โอ้โหคนนี้เอาเราไปยอมเดียวนี้ด้วยผมเดาใจเซอร์ผิดอีกแหละ หน้าต่างก่อนปะหรือยังไงหรือไม้ ต่างนี้ก่อนรอบนึงอะเอาเรียบร้อยฉีกมาอย่างงี้ ปั่นแยกหมดเลยป่ะน่ะโอ้โหจริงทุกคนดูดิปั่นแยกหมดเลยอะ โอ้โหข้างหน้านั้นก็อยู่คนนึงก็แหละเนี่ยเครื่องนู่นน่ะไกลนู่นน่ะปั่นแยกกันหมดสามคน อืม อ่าไม่รู้ว่าเครื่องไหนแบบกั้นด้วยโอเคให้กั้นมันหมดก่อนปาบเรียบร้อยไม่ต้องปงปั่นกันโอเคมีคนไปแบบ อืมช่วยละปล่อยไปก่อนสักป้าบหนึ่งเอ้า โดนคนเดิมเฉยอ่าแล้วเขาออกไปไหนวะเนี่ยโอเคลองแบบสักทีดีเอ้ยเห็นคน เอ้าแล้วโดน ใครน่ะไอเรือบับบ้าเฉยอ่าแล้วผมเจอคนนี้ไง อืมทุบหลังไปก่อนออกมาไหนเหมือนเขาจะฉีกยาวเลยนะอ่าออกมาดิจากรอบนึง โดนแบบคมๆ ไอ้เพื่อนฉีกไปต่อรู้สึกว่าโอ้โหกำลังจะบอกว่าเซอร์ตอนนี้เขาไม่ค่อยจะ ไอ้นะสลัดนกเลยอ๋อมันมันแบบมันโดดตู้แบบหล่อเท่หล่อเท่ ไปดิเพื่อน หลอกมาเนี่ยอะ โอเค แขวนก่อนสักรอบหนึ่งอ่าแล้วเป็นเครื่องที่ระเบิดด้วยเอาเราไปใช้นะโอเคผมผมปล่อยทิ้งไปนะคือเขาฉีกออกมาแล้วฮะ แล้วเขาโอ้โหฉีกเขาไม่ใหญ่ตึงๆกันแล้วโอเคลองดักที่รอบหนึ่งดิ โดนปะเอ้ยโดนเฉยโอ้โหนี่มันหลิวจิตสัมผัสนี่หว่า เพื่อน ออกมาดิ เฮ้ยโอ้โหดักผิดนิดนึงไม่ต้องปล่อยเนาะ เดี๋ยวมันแบบมันไม่ทันแล้วฮะ เฮ้ยโอ้โห ได้ปะเนี่ย อืมได้เฉย คือถ้าเกิดเรารอนกคูดาวนะไม่น่าจะทันนะผมผมปล่อยเขาสลัดทิ้งไปเลย เนี่ยคือกว่าเราจะง้างอ่ะมันจะหายไปดีเนี่ยปะคือมันจะหายแบบไวๆเลยอ่ะ อ๋อหมอนี่โอเคดักตรงหน้าต่างไว้นะดักตรงหน้าต่างไว้แล้วเกิดไปก็ อืมนี่ไงเราเล็งแบบเราเล็งแม่นไงเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะแบบ ดักนี้รอบนึง เรียบร้อยเออตอนนี้เราแขวนคนแบบอืมรัวๆมันๆเลย แล้วมันปั่นตรงเนินเป็นลอรี่อะน่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่โดน สวัสดีเพื่อนโอ้โหแล้วเขาช่วยเพื่อนกันแบบไวๆมากอะ โอเคผมขอลองดักนี้ก่อนทีนึง โดนปะ โอ้โหฉีกไปแล้ว เอ้ยเนี่ยเนี่ยเจอผมเจอลอรี่ละ ดีอยู่ดีอยู่ดีโอ้โหขนาดเพิ่งติด โอเคเอาแล้วคนที่ไม่ยอมสลัดนกอีกแล้วอย่างนี้ล้มวะเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่สลัดสลัดนกอย่างนี้นะ โอเคปล่อยแบบยาวๆเอ้ยคนนี้มันฉีกออกข้างโอเคอย่างนี้ไม่ไม่ได้ละหรือดักกันนี่อีกเส้นหนึ่งผมอุตส่าห์ดักบ้านใหญ่คนที่เขาจะฉีกเข้าบ้านใหญ่นี่คือแบบ ดักมั่วแล้วหลอนไงผมเอ้าเอ้าแล้วคนนี้โอ้โห เขาล่องมั่วเฉยแล้วตะขอขาผมมาเกิดกลางแบบหมดถามจริงเถอะไม่แขวนก็ได้ อืมแขวนมาก่อนเราจะเห็นออร่าของอลันเวกนะเอาไม่เห็นเฉย ต้องรอเครื่องกั้นป่ะถึงจะเห็นอ้าอยู่นี่โอเคดักกันนี้ ไป โอ้โหคนนี้มันวิ่งแบบ วิ่งตรงๆเลยคนนี้โอเค นี่แบบมั่วๆด้วยก่อนเผื่อโดน โอ้ไม่โดน นี่แล้วเขาฉีกมานี่ ผมนึกเขาจะบนแม่นั้นต่อก็เลยแบบเอ้ยผมว่าตีธรรมดาดีกว่าไม่ต้องไปฝืนแบบอีกงอีโก้ อืมนกมันให้มากหรอก โอเคแต่ผมไม่เห็นตัวผมไม่กล้าจะแบบปล่อยสุดอะตอนเนี้ย โอ้โหนี่คือไม่เห็นตัวนี่คือแบบอ่านไม่ออกเลยโอเคมันเขาจะวิ่งยาวนะ นี่แล้วเขาวิ่งยาวจริง อ่า เฮ้ยออกมาดิ หูฟังดีจังหูที่ใสไง ไป คนที่เฟสสองอ่าแล้วผมแขวนใครนะคนเป็นขายมูครบสองอาระ quest เสร็จพอดีปั่นป่ะเพื่อน ปั๊บปั๊บโอ้โหไม่เยอะเลย อ๋อฮิวอยู่ตรงนั้นฮิวอยู่กลางบ้านใหญ่ อันนี้ฮิวป่ะดูทรง โอเคขอลองปล่อยแบบโอ้โหก่อนสักรอบดิเอ้าแล้วฮิวจริง เอาดิทันปะเนี่ยโอ้โหไม่ทัน <laughs> อันนี้คือแบบ คือผมคิดว่าน่าจะฮิวเก้าเก้าแล้วอะแต่คือเพื่อนเขาแบบใจไม่นิ่งอะ เอ้าโดดมานี่เฉยอะไรวะเนี่ยลองดิ ลองรอบนึงโอ้โหลองไม่ได้ อ่าผมปล่อยเขานั้นนอนเล่นไปก่อนนะเอ้ยเอาว่ะโอเคดักก่อนดิตักแผลหนึ่งเอาว่ะเพื่อนเอาว่ะ อืมโยกซ้ายโยกขวาอยู่ท่าน เอ๋นายจะฉีกหน้าต่างนี่อย่างนั้นเลย ปาบอืมโดนไปก่อนอ่าโอเคอย่างนี้ โอเคเมื่อกี้เขาติดหนึ่งจากไอออนเหลืองด้วยนะโอ้โหอย่างแบบอย่างคุ้มค่ามากผมหาใช้หน้าไม่เจอคนที่ชื่อว่าเอเลบับบ้าหาไหนก็ไม่รู้น่าจะคานแบบคานหนีไปไกลเลย โอเคแขวนเอาแบบ ตะขอขาวไปก่อน อันนี้รอยเฟิงหมินนะนี่ไงผมเจอไง เอ้าแล้วเขาจะเขาจะ trade หรือปะ trade นี่คือแบบเก่งเกินอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหหมอนี่มัน trade จริง คือ อืมเป็นโครงรักเพื่อนมากๆโอเคแขวนอะไรละกัน ไปคนนี้ก็เฟสสอง เอาเอ้าผมเจอใครนะลอรี่นะปล่อยไปเฮ้ยไม่โดนโอ้โหมันโดดล่างเฉย โอเคตอนนี้คือใช้หน้าคือแบบเขานอนยาวเลยแต่ผมหาเขาไม่เจอนี่นี่มันเขากำลังจะไปช่วยเพื่อนนั่นแหละโอเคปล่อยอืมปล่อยลงไปสักตัวหนึ่ง ลองมา โอเค เอาแล้วเขาไม่ยอมสะบัดเขาปล่อยมือกลางทางอย่างนี้ล้มเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ล้มไม่ล้มได้อยู่ ได้ปะ ปาบเรียบร้อยโอเคคนที่โมลิได้แล้วผมว่าผมไป โมลินี่ตรง เฮ้ยผมได้ยินเสียงฟอหมินอยู่ข้างหลังด้วยเนี่ยได้เสียงเขาร้องแบบอะฮึอะฮึโอเคแต่ขอโมลิก่อน มาดิ แล้วคือ skin เราแบบโอ้โห skin เรามันแบบสวยแฟนตาซีมากอะ ไปเพื่อน แต่ผมได้ยินเสียงเฟอร์มิน อยู่ใกล้นี่จริงก็เนี่ย อะ อะ เฟอร์มินอยู่ตู้ โอ้โหก็ว่าเสียงอยู่ใกล้เสียงใคร ตัวเองเจ็บแล้วตัวเองเข้าตู้ทำไมอะไรวะน่ะเสียงมันออกแบบชัดเจนมากอะเอ้าแล้วเชดน่ะอ๋อเชดน่ามาคานไปอยู่ข้างล่างนี่ โอ้โหเอ้าแล้วคนนี้ตายแล้วด้วยโอ้โหไปเลยไปดิโมลิโอ้โหโทษโทษว่าจะโมลิสักแบบสักสองสามคน โอเคเห็นว่าอย่างเงี้ยเขาไม่ช่วยแล้วผมเขาน่าจะแบบ อืมผมว่าเขาน่าจะปล่อยตายเลยก็คือตอนนี้ก็ มาลุ้นว่าจะเจอลอรี่ไหมถ้าเกิดเจอหลุมก็ถือว่าเป็นดวงของเขาอะ อ่านั่นแหละเจอหลุมแบบ ไวๆผมที่ไม่เคยจะมีดวงแบบเจอหลุมก่อนเจอโอเคตานี้ก็ ถือว่าแบบ easy game easy life ไปแล้วกันนะผม โอ้โหด่านที่แบบ ด่านยังกว้างโอเคขอแบบอืมนกเช็คไปก่อนโอ้โหมัน ริวจิตสัมผัสแบบทุกทีเลยผมโอเคนกตัวเดียวพอโดนปะ ปับอ่าโดนแบบแม่นๆ โอเคขอไล่ลิปิก้าดีก่อนเอ้าแล้วเขาโดด balance เหรอ อย่างเงี้ยอย่างงี้ดูทรง balance ปะเออมีคนปั่นอยู่นี่ โอเคมีคนปั่นอยู่นี่แล้วก็ อืมขอดักไปก่อนสักสักตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ สักสองตัว ได้ปะเนี่ย อ่ามีคนเจ็บจนได้แต่เขาไม่ได้ติดห้ามหิวอะเพราะว่ามันไม่ได้เจ็บทั้งคู่โอ้โหค่อนข้างแบบอย่างเศร้า เอ่อคนเจ็บคนนี้ปะคนเนี้ยใช้หน้าคนเนี้ย เขาแบบจากหน้าปากซอยไปก่อนอ้าวอะไรของเขาวะเนี่ย เอาเอาแล้วเขาโดดตู้โดดตู้อ๋อไม่ใช่ อืมขอฟาดไปก่อนโอ้โหนึกว่าจะพับไม้ โอเคตอนนี้ผมทำคนเจ็บได้แบบค่อนข้างหลายคนหนักมากนะตอนนี้ โอเคว่าอย่างนี้ไม่น่าโดนนะอย่างเงี้ย โอเคผมว่าปล่อยนกคูดาวไปเลย หรือนกตัวหนึ่งอะเอาไว้ดักไม้อะไรกันถ้าเกิดเขาแบบจะวนไม้ใกล้ๆนี่ งั้น หลอกรอบหนึ่งฉีกปะโอ้โหฉีกได้ก็บ้าละ อ่ะดักนี่ตัวหนึ่ง ได้ปะเพื่อน อ่ะแดะแดะแดะอืมตอนนี้ผมเอา perk แบบ แบบอย่างเลอะเทอะ <laughs> ชิบหายเลย คือลองดูเผื่อได้เล่นประมาณนั้นคือถ้าเกิดใครโดดตู้ก็ติดปอกกำบังเฮ้ยเครื่องหลังจะติด โอ้โหหมอนี่ คือตอนเนี้ย ไม่มีใครช่วยเพื่อนจริงปะเนี่ย คือไม่มีใครช่วยเพื่อนจริงจังละคือคนนั้นจะตกเฟสสองแล้วน่ะ เดี๋ยว อ้ามยีแล้วป่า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  เรียบร้อยติดไอ้นะติดไฟลิฟไปก่อนโอ้โหตอนนี้คือเหมือนเซอร์เขาปั่นแยกกันหมดอะ แล้วไม่มีใครยอมแบบยอมช่วยเพื่อนดีๆเลยอ่าอะไรคนนี้ดีกว่าเนี่ยคนที่ติดห้ามฮิวนะเท่าที่ผมรู้รู้สึกถ้าเกิดเราตีเขาเจ็บได้ มาแต่แบบขอลองดูก่อน เอายังไม่ได้ดีกว่าเพราะว่าคนโดน damage มันเป็นริเบก้าอยู่คนนึง ไอ้เพื่อนออกไปใส่ ออกมานี่ เดี๋ยวออกมาดิดักทูนะแต่มันมันโบแมน เอาตอนนี้คือเครื่องแบบ จะติดแบบหลายเครื่องมากอะเอาไงดีเพื่อน เอามันวิ่ง มันวิ่งฝ่าเลยว่ะคนนี้สักทีดิ เรียบร้อย อ่าคณะปั่นสองระเบิดไปก่อนเพื่อน เรียบร้อยระเบิดไปก่อนแค่นั้นน่ะจะติดแล้วนะ โอเคพอปล่อยไปก่อน สักแผลหนึ่ง ป้าบโอ้โหไม่มีสักป้าบเลย อันนี้น่าจะเป็นไชน่านะที่กำลังแบบเนี่ยดิ่งมาช่วยเนี่ยโอเคขอแบบ อืมดักนี่สักตัวหนึ่ง คือต้องมีคนแบบดิ่งมาช่วยดิ คือแบบให้ได้อ่านี่ไงมาช่วยจริง โอเคประมาณนี้ไม่ได้อยู่ ปาบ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 เรียบร้อยเจ็บอืมนี่ไงคนที่ติดแบบห้ามอยู่จนได้ โอ้โห สุดแบบอย่างเลอะเทอะจัดอะตอนเนี้ยโอเคลองดิ โดนปะจินตนาการสำคัญของความรู้ แต่ถ้าเกิดจินตนาการ มันมั่วก็คือแบบ ก็คือเลอะเทอะจัด ดักตรงบันไดไว้ไม่ให้เขาเข้าบ้านใหญ่ เออตอนนี้คือเซอร์แบบเจ็บสี่บีเกียวไม่มีใครแบบยอมอยู่กันดีๆสักที เรียบร้อยอ่า ติดก่อนอีกเครื่องนึงจนได้โอ้โหสองเครื่องจนได้แขวนเสาขาวไม่ทันโอ้โหเราเสาขาวมาระเบิดเครื่องแบบ เครื่องกากๆด้วยนะ โอเค เอ้ยลอยออกมานี่ นี่ผมเขาออกมานี่คนนึง เอ้ยเดี๋ยวคนนั้นหลุดฮุกเฉยโอ้โหยังโคตรสุด อืม โดนสักรอบเอาแล้วเขาโยก โยกเพื่อโยกดีเลยใช่ไหม ดักไป เอ้ยโอ้โหโยกก่อนตึงๆ โอ้โหตายากก่อนตึงๆหมอนี่โคตรเซียนจัด เอาไปไหนเพื่อน ดักได้รอบนึง ได้ปะอืมได้อยู่คนนี้ยังไม่ตายป่ะคนนี้ มันจะยังนี่ยังไม่ได้ตกเฟสสอง อ่าไม่ทราบว่าสองคนนั้นฮิวกันอยู่ปะลองดิ อ่ามาดิฮิว มันติดท่าฮิวอยู่ผมจะ คิดว่าเขาฮิวอยู่เพื่อ โอ้โหช่วยกันไวมากอะบอกสักป้าบดิ อ่าคนนี้โดน โดนนกไปก่อนรอบนึง ดักในรอบนึงได้อยู่ นี่เจ็บอยู่จิตการสำคัญของความรู้คนนี้ <laughs> อันนี้คือแบบอย่างมั่วจะหายเอาแล้วมีคนปั่นอยู่ใกล้คนหนึ่งด้วยนะ อ่า อืมฟาดหน้าไปก่อนเนี่ยมีคนปั่นข้างหลังเนี่ยคนหนึ่ง สักป้าบดิ โดนปะอ่านี่ไงผมเจอบิว โอเคเพื่อน ขอแบบ โอเคสองอันพอน่าจะได้อยู่ เรียบร้อยมีใครนะที่ผมไม่ได้แขวนตัวของขาวอะน่าจะบิวว่าคิดว่าผมว่าดูทรงน่าจะบิวแน่นอนนะโอเคแขวนบิวก่อนแล้วกัน เรียบร้อยโอ้โหเขาช่วยกันไวมากสรุปเซตทั้งที่ผมเอามานี่คือแบบเลอะเทอะชิบหายเลยเนี่ย อ่าจิตการสำคัญของความรู้แต่มัน มันไม่โดนก็คือมั่ว โอเคเอาดักตรงเสา เฮ้ยโอ้โหไม่ต้องละปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหโดนไข่วะเนี่ยโดนบิวคนเดียวแล้วไอ้คนช่วยไม่โดนเฉย อ่าเขาจะเข้าบาเล็กนะคนเนี้ย โอเคลองดิเผื่อโดนโอ้โหมั่วยังไงแน่เราเห็นมงกุฎอยู่ด้วยนะนี่กำลังปั่นแบบตึงๆ ตอนเนี้ยเบกก้าตายนะโอเคคนหลังเครื่องคนหนึ่ง เนี่ยเป็นเชอริวคนหนึ่งเขาจะฝืนปั่นต่อปะ อ่าดักนี่ ลองดูสักรอบหนึ่ง ปาบ เฮ้ยโมลีได้แล้วโอเคก็โมลีอะไรกันไม่ให้แบบเสียของโอ้โหราชาคัตซีโคตรสวย หืม skin นี่มันสวยแบบเอาเรื่องเลยเนี่ยคือผมชอบในความแฟนตาซีของมันอะ คือผมเห็นใน concept art อะผมนึกว่ามันจะเป็นสีดำล้วนแต่ว่าอย่างนี้ก็ก็โอเคอยู่ปล่อยไป โอ้โหมันฝืนปั่นก่อนด้วยมาแล้วโดนหมดหมดอย่างนี้ โดนหมดอย่างนี้ต้องแบบ <laughs> ไม่โดนสักคน มีแต่คนโยกหมด เออผมไม่ควรไล่คนไม่เจ็บนะเพราะว่ามัน มันเสียเวลาแล้วก็ตอนนี้คือเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วด้วยแล้วเครื่องข้างหน้าเนี่ยเครื่องบิวเนี่ยบิวเหมือนกำลังปั่นเครื่องนี้อยู่นี่เห็นว่าบอกแล้วเอาแล้วบิวปั่นเสร็จแล้ววิ่งออกไปไหนวะเนี่ยอ่าแน่ๆเจอบิวผมเจอบิวละ โอเคปล่อยนกดักประตูไปก่อน เนี่ยบิวอยู่นี่โอ้โหบิวกำลังแบบเปิดประตูตึงๆ แต่เพื่อนขอสักป้าบดิเอ้ยเจอบิว นี่บ้านเล็กนี่ หลอก เอาไงดีเพื่อน ดักมาก่อนสักรอบนึง เรียบร้อยโอ้โหผมเดาถูกได้ยังไงวะเนี่ย ไม้ปะไม้ข้างมีอยู่นะ โอ้โหหมอนี่ ไม้ข้างๆไม่วน วนแบบฉีก ออกประตูนี่ออกไม่ได้เพื่อนนายสลัดนกอยู่นายจะโดดหน้าต่าง อืมไม่ได้เอา แล้วผมเจอ ใครเนี่ยคนที่อยู่คนหนึ่งโอเค ปล่อยนกมาคนที่ก็ตายนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิด แต่จะทันหรือเปล่า เอ้ยดักมาก่อนสักรอบนึงเอาโอ้โหหมอนี่มันกลัว มันกลัวนกเรา โอเคเขาน่าต้องวิ่งดิ่งไปอีกประตูหนึ่งอะถ้าเกิดอ่าใช้หน้าเปิดอยู่ก็น่าจะทันอยู่ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าใช้หน้าน่าจะต้องแบบอะไรนะ อ่าดิ่งมาช่วยบิวให้ได้ก่อน มามาลุ้นกันว่าผมจะทันไหมอ่านี่ไงใช้หน้าเปิด เอาเรากดตายยากไม่ทันเพื่อน <laughs> ไปออกประตูไปก่อนตอนนี้ อืมสรุปตอนนี้ผมก็ได้บุรีแค่แบบสองคนไปบุรีมันหน้าประตูนี่แหละ ฉากก็แบบ ฉากก็เท่เรื่องเหมือนกัน เรียบร้อย skin แบบอย่างสวยแต่โดนบังไปครึ่งตัว โอ้โหตาดีแบบเกือบรอดสามตึงๆเลยเวล่ะโอเคจีผม
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและไวเลสที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง วริไซต์ ดอท คอม นะครับ จุ๊บจุ๊บ
วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือนสามารถติดต่อด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ หรือสามารถเข้าร่วมดิสของเราได้เลย ตอนนี้ออกด่านสองฝั่งด้วย เชเช็คมันทั้งสามเครื่องกันเลยมาลองดูได้ปะเห็นเนียไม่ใช่เนียเม็กคนหนึ่งเอ้ยเฟสดังโทษโทษอ่ะผมเห็น นี่เม็กอยู่นี่คนหนึ่งอะลองที่รอบหนึ่งเรียบร้อย โอเค ดักตัวต่างก่อนโดดปะ น่าจะโดดปะเจียวน่าจะเสียไม้แต่แผ่นแรกเลยเหรอ นี่ถามจริง โอ้โหไม่ใช่สเต็ปแบบบ้านไหน น้องเป็นคนบ้านใดน้องเบา ทางหน้าหมายปะไม่มีแต่มีหน้าต่างอยู่เฮ้ยเจียวเอาไปเขาวิ่งแบบ หักมามั่วๆอย่างนั้นนะ โอเคตอนนี้คือเขาฉีกมาโซนล่างกันนะ อย่างเงี้ยผมน่าจะค่อนข้างแย่อยู่โอเค อืมโดนไปก่อนรอบนึง ผมก็มุนออกมา เรียบร้อยจะติดแบบหนึ่งคนหนึ่งเครื่องไหมตามคอนเซปต์เกม อืมคิดว่าน่าจะยังอะอ่ะอ่ะมีคนอยู่กลางแบบคนหนึ่งนะ นี่โอเคโอ้โหสปินฉีกด้วยป่ะเนี่ย มาไหนๆเราก็เล่นเซตแบบ ห้ามฮิวละโอเคขอเอาแบบ นกดักไปก่อนแล้วเราก็จะกดสูตรในการที่ เอาไปห่างจากเขาอะ อืม หืมนกหมุดมาแล้วรอบหนึ่ง เซอร์เขาก็ยังแบบ ไม่มีใครแบบดิ่งมาช่วยเพื่อนสักคนหนึ่ง เฮ้ยเอ๊ะมีคนช่วยละ ปับปับปับเรียบร้อยคนนั้นคือติดแบบห้ามอยู่จนได้ <laughs> โอ้โห อันนี้คือ step นี้มันต้องใจเย็นมากนะแล้วมันก็เสียเวลาจัดด้วยคือเอาจริงเอาเวลาไปแบบ วิ่งหาคนน่าจะแบบน่าจะโอเคกว่าโอ้โหแล้วคือเขา ปั่นไฟโซนนี้กันคือแบบ ใกล้ติดแล้วอะ ออกมาดิมัน มันยืนรอตรงมุมด้วยหมอนี่ ยังโคตรสุดจัดอะ ไอ้เพื่อน พับป่าไม้ โอ้โหยอตรงไม้อีกพับป่าไม้ อืมหมอนี่ ผมก็แบบ อืมชี้ซ้ำเกิน เอาจริงไม่ใช่หรอกมันไม่เจอใครแล้วโอ้โหเซยปั่นโซนล่าง ปั่นไปแบบสองเครื่องแบบนอนๆอ่าข้อเด็ดอยู่เครื่องนี้ปะ ลองแบบลองเช็คดูก่อนอ่าไม่มีผมจะแวะมาทื่อคนนี้ผมแล้วผมก็จะเอานก ไปดักตรง hook ต่อ เหมือนเดิม เอ้าช่วยจนได้ไข่วะเนี่ย เอ้าเป็นคนเดิมเฉย มาดิ เอ่อออกไปไหนลองดักในรอบดิ คือแบบ เอ้ายิงช้าไปรู้นะเขาจะออกมาแต่มันแบบไม่มั่นใจอ่ะ คือผมก็ไม่ได้แบบ มั่นใจขนาดโอเคทางออกไม่ทางเดียวนะเขาต้องโดดออกไปสักคนหนึ่งอ่ะ <laughs> เออไม่ใช่คนล็อกเต็มหมด <laughs> อันนี้มาดิ โอเคเพื่อนโอเคโอเค อืมโอ้โหแย่งกระโดดหน้าต่างบ้านใหญ่เลยโอเคไม่อุ้มละกลัวแทงหลัง อืมมาดิเพื่อนโอเค จกหน้าไปก่อน แล้วคือเมคคนที่คือแบบไปไวมากอะ อืมเรียบร้อยโดนแบบ อืมนกจิกตายไปก่อนเอาแล้วเครื่องไหนวะโอ้โหเป็นเครื่องแบบไกลๆนึกถึงห้องวีบ้านใหญ่ด่านที่ว่าคือเมื่อก่อนทางลงมันโคตรแคบอะคือเมื่อก่อนเอาหย่อยสามารถยืนบังแบบบันไดไม่ให้ใครลงมาช่วยได้ตอนนั้นคือแบบโคตรเกรียนใช่ไหมเอ้ยเอาว่ะ นายจะแบบปั่นสองงั้นเลยโอเค โอเคลองนกไปสองตัวก่อน ลองดูว่าลองดูเขาจะปั่นสองต่อปะ โอ้โหไม่เอ้ยไม่จะใช้แบบ step แบบอันนั้นดู double tap ดูนะตอนนี้เหลือเครื่องสามเครื่อง โซนบนหมดเลยผมว่าน่าจะแบบพอแบบพอไหวอยู่เอาหมอนี่ ไม่มองหลังด้วยคนนี้ ไม่มีการแบบ มองลงมองหลังอะไรนั้นแล้วผมก็อืม กดตีไปก่อนรอบนึงโอเคผมเห็น น้องแคร์เลสฟิลกำลังไปช่วยนะ โดนปะโอ้โหโดนสิแปกโอเคพังประตูก่อน เนี่ยเมื่อกี้แคร์อยู่ หลังเนี่ย อ่านี่ไงเหมือนจะเหมือนจะฉีกไปแล้วปะอ่าแล้วเหมือนจะฉีกจริงโอเคเอานกไป อ่าโอ้โหอย่างแม่น คนบ้าอะไรแบบ จินตนาการแบบมั่วๆแล้วแบบดันโดนโอ้โหแล้วเขาฉีกเอาแล้วอะไรเขาอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยว่าอย่างนี้ฮิวอะ คือน่าจะฮิวตรงนี้ชัวร์ป้าบอะ นี่ฮิวอยู่นี่ชัวร์ป้าบหลอกนี่รอบนึง เรียบร้อย เอา โอ้โหเนี่ยปล่อยตายเฉยอะไรวะน่ะ โอเคผมว่าคนนี้ก็น่าจะปล่อยตายอยู่คนนึงคิดว่า เฮ้ย โอ้โหยังจะช่วยอีกโอ้โห ทำไมใจนายแบบใจนายคือได้มากอะโอเคลองดิเผื่อแบบเผื่อโดนโอ้โหโดนแค่คนนั้น มาแล้วคนนี้ล่ะคนนี้เขาก็จะยื้อเพื่อนปะ อ่าโอ้โหตรงนี้มันจุกเด็กอะตรงนี้มันจุกแบบมันก็น่าเกลียดจัดเลย เอาเพื่อน ดักหน้าปากซอยไปก่อนลองดิ อืมโดนนกไปก่อน พับไม้ปะอ่าพับไม้อย่างนี้เขาจะเสียเวลาในการแบบ เฮ้ย หมอนี่ เดี๋ยวแล้วไปโดดมาอย่างเงี้ยนะ โดดแบบมั่วๆใช่ไหมไปเพื่อน อืมล้มเฮ้ย อืมแล้วคือคนที่เป็นขามุมด้วยอะคืออดมองออร่าจาก perk อันนั้นเลย perk กั้นเครื่องอีกาเฮ้ยเดี๋ยว ยังจะช่วยกันอะ มันผมเห็นนั่นน่ะโอ้โห ทำไมตี้นี่คือแบบ รักเพื่อนกันอย่างนั้นอะโอเคปล่อยดิเผื่อแบบอืมเผื่อ double tap ไม่มีอะไร double tap ทั้งนั้น เอาเพื่อน มุดบอก เรียบร้อย นี่แล้วผมเจอนุแคร์เลดฟิลโอเคปล่อยนกไปก่อนโอ้โหแล้วโยกเอาตอนนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วฮะ โอเคดักโต๊ะตาไว้แล้วก็ปาบ <laughs> โอเคโมลิโอเคก่อน หวังว่าคนนั้นจะไม่เจอหลุมที่อยู่กลางแบบนะ โอเคเอานกแบบ จะว่าไปคือแบบโมลิตัวนี้มันก็สยองแบบเอาเรื่องนะโอเค มาโมลินักสืบแถบ อีกสักคนหนึ่ง อืม ผมว่าตอนนี้คงจะไม่เดินไม่โดนแบบเซนเซอร์ โอ้โหโดนเซนเซอร์นิดหน่อยเซนเซอร์ไอ้นาเซอร์ก็โอเคไม่เสี่ยงติดเหลืองด้วย